สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผมก็นั่งแท็กซี่นะครับจากสุขุมวิท ซอย ยี่สิบสอง นะครับ มาที่ สนามบินดอนเมืองนะครับ ซึ่งการเดินทางก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเพื่อนๆก็มีรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ เพื่อนๆสามารถที่จะนั่งรถ บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะครับแล้วก็นั่งรถ shuttle bus ต่อมาที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นะครับแต่ต้องใช้เวลา บ้างนะครับหรือเพื่อนๆ ที่จะ นั่งแท็กซี่นะครับ ขึ้นทางด่วนนะครับมาลงที่ สนามบินสุวรรณภูมิเลยก็ได้นะครับ หรือจะ มีแบบขึ้นทางด่วนมาเลยนะครับ ถ้าขึ้นทางด่วนจากสุขุมวิทนะครับก็จะขึ้นทางด่วนสองต่อนะครับ ขึ้นตรงบริเวณ เลยนานามาหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะมาลงตรงตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะครับแล้วก็จะขึ้นมาอีกต่อหนึ่ง นะครับก็จะเป็นสองต่อนะครับมาลงที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะ ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ก็ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเลือกที่จะใช้แท็กซี่นะครับวันนี้ก็ขึ้น บริเวณทางด่วนโทเวมาแล้วนะครับก็จะใช้เวลาสัก ประมาณไม่เกินสามสิบนาทีนะครับก็จะถึงสนามบิน ดอนเมือง นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับก็จะ รถแท็กซี่ก็จะจอดอีกตรงบริเวณที่หนึ่งนะครับเราจะมีทางเข้ามา อาคารผู้โดยสาร ขาออกภายในประเทศนะครับก็จะมาเจอตรง บริเวณ ห้องโถงนะครับ ผู้โดยสาร ภายในประเทศขาออกนะครับ ตอนนี้ก็ เดินมาตรง บันไดเลื่อนนะครับก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้าไปตรง บริเวณเช็คอินนะครับ ซึ่งผมก็ เช็คอินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จาก ภายในเครื่องนะครับ ซึ่งเที่ยวบินนี้นะครับเพื่อนๆผม จองเที่ยวบินของ Traveloka นะครับ Traveloka เราสามารถที่จะจองเครื่องบิน นะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับได้นะครับโดยที่จองใน Traveloka แต่ว่า ในแอปของ Traveloka จะ เป็น เป็นคนเลือกให้นะครับว่า ขา ขาไปจะใช้สายการบินอะไรแล้วก็ขากลับจะใช้สายการบินอะไรนะครับซึ่งวันนี้ ผม ขาไปขากลับจะ ใช้ สายการบิน คนละสายการบินนะครับจะนั่งคนละสายการบินนะครับตอนไปก็จะเป็น ไอออนแอร์นะครับขากลับจะเป็น ไทยแอร์เอเชียนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเช็คอินนะครับ ซึ่งผมเช็คอินออนไลน์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีสัมภาระนะครับ ก็ เช็คอินออนไลน์มาเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีสัมภาระเยอะนะครับ ก็ต้องมา เช็คอินที่บริเวณ เคาน์เตอร์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินไปที่ทางเข้านะครับ ของ บริเวณ ผู้โดยสารขาออก ภายในประเทศนะครับ ซึ่งสนามบินดอนเมืองนี่ เพื่อนๆสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไฟก็จะไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ บินภายในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คน ก็เดินทางกันเยอะนะครับ ช่วงเย็นๆคนจะเดินทางกันเยอะ วันนี้เป็น วันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ผู้โดยสารก็จะ มีปริมาณที่หนาแน่นนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงช่วงที่จะ เข้าไปที่ บริเวณเกตแล้วนะครับ ก็จะมีการ ตรวจนะครับ ตรวจบัตรนะครับ ซึ่งก็จะมี ตรวจตัวผู้โดยสารแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมให้พร้อม
ซึ่งต่อเดินทางไปยังท่าอากาศยานน่านนครขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่สิบแปดถึงยี่สิบห้าค่ะ
นะครับสำหรับ บัตรประชาชน แล้วก็ตั๋วโดยสารนะครับ
ทางสายการบินขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่สิบแปดถึงยี่สิบห้าขึ้นเครื่องได้ในขณะนี้นกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ Good afternoon Air Flight eight one seven six eight one seven six bound น่านนคร Airport at gate number forty-five gate number forty-five passenger seated row number eighteen to twenty-five passenger seated row number eighteen to twenty-five please board now นกแอร์ thank you.
ตอนนี้ก็เดินเข้ามาที่เกตนะครับ อ่า ผมจะ ตอนแรกก็เขาจะยังไม่ระบุให้นะครับ ในตั๋วโดยสาร เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาถาม เจ้าหน้าที่ด้านในนะครับ ว่าไปที่เกตไหนนะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าหน้าที่ด้านในที่ ประจำเคาน์เตอร์นะครับ ว่า เที่ยวบิน ของผมนั้นจะใช้เกตไหนนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ท่านเพื่อนที่ไม่แน่ใจนะครับว่า ไม่ไม่รู้ว่าจะขึ้นเกตไหนนะครับ ก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
เป็นเกตหมายเลขสี่สิบสามค่ะ จะเป็นฝั่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับ เจ้าหน้าที่ก็ แจ้งนะครับว่าเป็นเกตที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็จะต้องเดิน ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เดิน มันจะมี ช่วงเดินไปสอง สองทางนะครับ ไปฝั่งคี่แล้วก็ฝั่งคู่นะครับ ตอนนี้ระหว่างการ เดินไปที่เกตนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ขาย ของต่างๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ สนใจจะ เลือกซื้อนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ทั้ง ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางเลื่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ไม่อยากเดินนะครับ ก็ มายืนนะครับ ตรงบริเวณทางเลื่อนนะครับ ก็จะ สะดวกเหมือนกันนะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
End of the walk. Please watch your step.
โปรดทราบ ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ F D สาม สอง ศูนย์ เก้า ซึ่งจะเดินทางไปเชียงราย ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข แปดสิบสี่ โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข แปดสิบสี่ ด่วน ขอบคุณค่ะ Attention please. This is the final call for Thai Air Asia flight F D three
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด
nine two
รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
four. Please board at gate
Excuse me.
four immediately. Thank you.
นกแอร์สวัสดีค่ะสายการแอร์เที่ยวบินที่ ดี หนึ่งเจ็ดหก ค่ะ ดี หนึ่งเจ็ดหก พร้อมแล้วค่ะ ที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานน่านนครณประตูออกหมายเลข สี่สิบห้า ค่ะณประตูออกหมายเลข สี่สิบห้า ขอเชิญผู้โดยสารที่สำรองสิทธิพิเศษนก Premium Seat แถวหนึ่งถึงหก สิบหก และ สิบเจ็ด พระภิกษุผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ก่อนค่ะสำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านสามารถรอขึ้นเครื่องได้ต่อไปนกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ Good afternoon Air นกแอร์ flight D one seven six D one seven six bound to Nakhon Airport at gate number forty-five, gate number forty-five. We are now inviting นก First นก Smile Plus to premium seat from lane one to six and sixteen to seventeen. Book this month Passenger with special R T ten to begin boarding at this time for all running for boarding later. นกแอร์ thank you.
นกแอร์สวัสดีค่ะสายการบินแอร์ในเที่ยวบินที่ ดี หนึ่งเจ็ดหก ค่ะ ดี หนึ่งเจ็ดหก พร้อมแล้วค่ะ ที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานน่านนคร ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในแถวที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสามขึ้นเครื่องได้ขณะนี้นกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ Good afternoon Air Flight D D one seven six D D one seven six bound to Nakhon Airport. Passenger seated row number twenty-six to thirty-three. Passenger seated row number twenty-six to thirty-three, please board now. นกแอร์ขอบคุณ
แล้วเอ่อให้วางคนวางอะไรดีๆกันก่อนแล้ววิวที่ออกไปจากคนพร้อมกับ ซี เอส อาร์ ของคนอะมันสามารถที่จะสามารถทำให้ไม่อยู่ได้ดีแล้วปรับปรุงได้ห้าชั่วโมงก็จะดีมากๆก็จะแบบก็จะมั่นใจมากๆอยากให้ลองกันมากๆมันก็ไม่สามารถทำให้